สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะดู มิสเตอร์ ไข่หำ สาม ดี
ไม่ใช่ไข่หำ
นะ
หำ
Let's go.
ลุงคิด ลุงคิดทุก <laughs> ไปเรียกเขาอย่างนั้น คือ คือโอเคนะคะ นี้นะคะเอ่อเรามีนัดนะคะ เราต้องมานะคะ คือไม่งั้นบริษัทนะคะทำบ้านเขาเดินต่อไม่ได้นะคะ เขารอกระเบื้องจากเรานะคะ ก็คือเราต้องมาพบ นักออกแบบนะคะ ก็คือในไลน์เขาเขียนอ่าชื่อไลน์ว่าหำ สาม ดี นะคะ ก็ ส่วนลุงคิดไปเรียกเขาว่าไข่หำก็ก็ถ้าเกิดเขาเห็นคลิปนี้นะคะ ก็อย่าโกรธลุงเลยนะคะ ลุงไม่ค่อยเก่งภาษาไทยมากนะคะ ก็ถือซะว่าให้ฝรั่งหัดพูดไทยนะคะ แกยังไม่รู้เรื่องเลยนะคะแกยังแกยังแบบว่าเอาอยู่ตรงไหนนะลุง <laughs> แกยังไม่รู้เรื่องแล้วแกยังเดินเฉยนะคะ ก็วันนี้เราจะมาเจอคุณหำ สาม ดี นะคะ แต่ก็คือไม่ใช่ไข่หำนะคะ คือหำเฉยๆนะหำ สาม ดี นะคะเขาบอกว่าเขาที่นี่คือที่ไหนนะคะ คือที่โฮมฮับนะคะ คือ คือค่อนข้างจะใหญ่นะคะ นี่ค่ะ บริษัทอ่าสร้างบ้านของเราก็ให้เรามาเลือกอ่าที่นี่นะคะ แล้วก็เขามีนักออกแบบนะคะเขานัดเรานะคะ แล้วก็บอกว่าให้เราเข้าไปหาเขาได้เลยนะคะอ่าตรงตรงโซนออกแบบแล้วก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะคะ ก็ไม่เคยมานี่ครั้งแรกของเราเหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในไปเจอคุณหำ สาม ดี นะคะ ว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไง เอ่อหำ สาม ดี not สี่ ดี นะ
Not three D.
เอ่อ สาม ดี only
One, two, three, สาม D.
not four
No, no, no. We need four because if have four, we have to smell too, and we not want that.
ใช่ค่ะ ถ้าถ้าถ้า สี่ ดี นี่เราจะได้กลิ่นด้วยนะคะ <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวเราขอเข้าไปข้างในนะคะ อันนี้นะคะเราเราอนุญาตเขาอนุญาตให้เราถ่ายได้นะคะ อ่าฮะเพราะว่าเขาถามว่าผู้จัดกงผู้จัดการแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตตรวจเข้าไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องตรวจต้องเช็คอะไรคะ ตรงนี้ไปลุงคิดไปตรวจ อ่าต้องสกงสแกนก่อนนะคะ ที่มาหาไอ้ตรงที่เขาอ่ะรับออกแบบเขาอยู่ตรงไหนคะ
นี่ค่ะ ลูกค้าตรงแคชเชียร์นี่ค่ะ
ตรงไหนนะคะ โอเค อ๋อ เนี่ยที่บอกว่าตรงนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวน้องเขาจะพาไปโซนอ่าที่นักออกแบบนะคะ ตรงออกแบบของเขา พอดีเขานัดเราให้ไปห้อง
ฝ่าย
อ๋อ ตรงนี้เลยออฟฟิศเลยฝ่ายขายกับออกแบบอุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอเคนะคะ นี่คือฝ่ายขายและออกแบบของโฮมฮับของเขานะคะ โอเคค่ะ เราจะต้องเข้าไปเจอคุณ หำ สาม ดี ข้างในนะคะ ไม่รู้หน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะคะ โอ้โห ดูนะคะ ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะคะ ไม่เคยมาเนอะลุงคิดเนาะ เฮ้ไม่เคยมานะคะ นี่คือครั้งแรกนะคะ เราจะมาดูกระเบื้องนะคะ กระเบื้องห้องน้ำกับห้องครัวของเรานะคะ อุ้ยแต่อย่างนี้เหมือนจะลื่นนะ เพราะน่าจะมีแบบอื่นอีก โอ้โห มีเยอะเลยอะ มีเยอะมาก โอเค อ่ะลุงคิดมายังอะ ไป inside ไปเข้าไปก่อน อายคุณ สามดี
Right here.
เย่เข้าไปข้างในเลย บอกมามา come to see คุณอ่าหำ สาม ดี อ่ะ ให้ลุงคิดเข้าไปนะคะ อันนี้ก็ชื่อนี้จริง ๆ นะคะ เราไม่ได้อ่านั่นนะคะ ในไลน์นะคะ เวลาเราติดต่อเขานะคะ เขาชื่อนี้ อ้าว เขาหนีไปแล้วมั้ง <laughs> เขาหนีเราไปหรือเปล่า เออสวัสดีค่ะ มาเจอคุณอ่าหำ สาม ดี นะคะอ๋อคนนี้เหรอคะ อ๋อสวัส <laughs> สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ที่คุยกับเราทางไลน์นะคะ เป็นดีไซน์ใช่ไหมคะ อ่าเนี่ยดีอ่าคุณหำ สาม ดี ของยู <laughs> ก็พูดโอเค โอเคนะอุ้ยหล่อด้วยนะคะ หุ่น หุ่นสูงเท่าคุณคิดเลยนะคะหุ่นหล่อมาก โอค่ะ ยินดีค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราขอคุยธุระกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Centimeter.
อ๋อ อุ้ยพื้นอันนี้มันเป็นเงาเงา
Uh,
อุ้ยแฟนเขาไม่ค่อยชอบ ค่ะ
we not like shiny.
เราเขาไม่เอาแบบเป็นเงาเงา
Uh, This is better, but there's still
อืม อื ม
too flat, you know?
ใช่ มันไม่ค่อยสาก อะ
Too easy.
อยู่ไร อันนี้นะคะก็เป็นกระเบื้องแบบไหนคะ
S เอส พี ซี ครับ
เอส พี ซีนะคะเขาบอกว่าจะเหมาะมากกับห้องนอนนะคะ
เอสพี ซี ครับ
เดินแล้วจะนุ่มเท้ากว่า
นุ่มเท้าครับ เพราะว่า
ไม่ลื่น
ไม่ลื่นด้วย
ไม่ลื่นด้วยนะคะ
แล้วก็เพราะว่าตัวตัวเอส
เป็นยาง
พี ซีเนี่ยแผ่นรองเขาจะมีโฟม มียางรองไว้ด้วย เวลาเราเหยียบมันจะไม่เสียงดัง
อ๋อ
ครับ มันจะมีความรู้สึกนุ่ม แล้วก็
อ๋อ
ถึงแม้ว่าถ้าถ้าเป็นห้องเด็กก็ได้ เวลาเด็กคลานหรือเด็กล้มก็ก็จะไม่เจ็บ
อ๋อ
มันจะไม่เหมือนกระเบื้องครับใช้ความรู้สึกที่นุ่มกว่า
แล้วมีหลายสีด้วยใช่ไหมคะ
เอสพี ซี หลายสี
อ๋อ นี่ค่ะ มีหลายสีด้วย
มีหลายขนาดตามความหนานะครับ ตามความหนาก็คือก็จะมีอ่าเป็นมิลสี่มิลห้ามิลหกมิล
อ๋อ
ข้างหลังจะมีโฟมนะครับ จะมีอัดโฟมไว้ให้ด้วย เวลาเราเหยียบมันจะแบบมีความรู้สึกว่านุ่มกว่า
อ๋อ
นุ่มกว่าที่เป็นตัวกระเบื้อง ก็เลยเหมาะสำหรับที่เป็น
อ๋อ
bedroom เป็นห้องนอนกับตัวที่เป็นห้องที่เป็นห้องเด็ก
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆอ่ะทั้งบ้านก็ใช้ได้ แต่ว่าเหมาะที่สุดก็คือถ้าเป็นห้องแบบนั้น
อืม อยู่ไร
I like the material, but the color I not like so much yet.
อืม
But we have to see more. But I like this. This one is important for me.
อ๋อลุง ลุงคิดบอกว่าชอบตรงที่มันไม่ลื่นนะคะ ปลวกไม่กินนะคะ ทนน้ำ ทนน้ำ ติดตั้งก็ง่ายนะคะ ทำความสะอาดก็ง่าย เห็นไหม นี่ค่ะ เนี่ยที่ลุงคิดชอบคือไม่ลื่น
แล้วก็ไม่ลามไฟ
ไม่ลามไฟด้วยนะคะ สวยมาก
ตัวนี้เป็นกระเบื้อง
ทาง ทางเท้าอ่าข้างนอกเนาะ
ครับ ข้างนอก
อ่า
ที่ไม่ลื่น แต่บางคนเขาเอาไปปรับใช้เป็นเป็นวอลวอลท้ายก็ได้เป็นเป็นผนังก็ได้
อ๋อ
ถ้าอย่างนี้เนี่ย มันเป็นเหมือนลายไม้ก็จะทำเป็นเป็นวอลก็ได้
อ๋อ
เป็นวอลท้ายก็ได้ แต่อย่างกระเบื้องแบบนี้เป็นกระเบื้องเอาไว้ปูลานจอดรถ
อ๋อ
ครับมันจะมีความหนามากกว่า จะมีความหนามากกว่าปูลานจอดรถ
อ๋อ
หรือว่าถ้าใครอยากทำสวนเป็นบ้านสวนก็เอาตัวนี้ไป ที่เป็นแบบสไตล์มินิมอลอะไรสักหน่อยมีคนมีคนก็ชอบเยอะอยู่ที่เป็นสไตล์สีน้ำตาลเอาไปแต่งสวน
อ๋อ ค่ะ โอ้โห นี่นะคะ เราเดินมานะคะ เราจะไปดูกระเบื้องนะ เรามาเจอสองหนุ่มนะคะ หนุ่มขาวหนุ่มดำค่ะ <laughs> อยู่มุมนี้ อุ้ยน่ารักดีนะคะ ใครชอบสไตล์แบบนี้นะคะ เออ มาซื้อไปตกแต่งบ้านได้นะคะ ที่โฮมฮับนะคะ ประตูนะคะ ทางผู้ดูแลหรือว่าผู้จัดการของ Home Hub นะคะนำเสนอเรานะคะ และราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ คือเป็นเห็นไหมคะเขาจะกรีดนะคะเขาจะกรีดร่อง เหมือนเสาอ่าบ้านของป้าเพชซี่นะคะ เสาที่จอดรถเห็นไหมเขาจะกรีดแบบนี้นะคะ อันนี้คือมาใหม่เลยนะคะ เนี่ยค่ะเขาบอกว่าเป็น door premium เลยนะคะ เป็นเกรดพรีเมียมเลยนะคะ เป็นประตูเมลามีนคุณภาพสูงนะคะ ส่วนรายละเอียดก็ดูจากตรงนี้ได้เลยนะคะ โอ้โหเนี่ยค่ะเผื่อแฟนทางบ้านนะคะ ใครสนใจอยากเปลี่ยนประตูอะไรอย่างนี้นะคะ คือตอนนี้นะคะเขามีแบบประตูรุ่นใหม่มานะคะ แบบลายไม้นะคะ เดี๋ยวนี้คนนิยมใช้พื้นปาเก้เป็นลายไม้กันเนาะ นี่ค่ะ แบบใหม่เลยนะคะ แล้วก็มีหลายสีด้วยนะคะ นี่นะคะ ลายลุงคิดชอบโทนนั้นค่ะ ลุงคิดก็จะชอบโทนคลาสสิกมากเลยนะคะ คือนี่ค่ะ นี่ค่ะ ไม่ดำแล้วก็ไม่ขาวนะ ลุงคิดจะชอบโทนอย่างนี้ นะคะ
I show you which one I like.
อ่า แล้วลุงคิดก็จะโชว์อีกตรงไหน
For one room, I like this one.
อันนี้นะ
The tiger.
Tiger อ๋อ ลุงคิดบอกว่าลายลายเสือ
One room in my office.
For ชานรูม
นั่นคือตัวอย่างที่อยู่ข้างที่อยู่ข้างล่างนั้นเป็นตัวอย่าง
อ๋อ อุ้ยแฟนเขาชอบลายเสือ Yeah, you can have that.
For one room.
เออ แล้วมัน two thousand น่ะ
Yeah.
นั่นน่ะ ไม่แพงด้วยลายเสือนะคะ
แล้วก็มีมีตัวอย่างอยู่ที่เป็น
ลุงคิดจะเอาไว้ดู
ที่เป็นตัวอย่างครับเป็นซีรีส์ครับเป็นซีรีส์ตัวเล็ก
ใช่ ซีรีส์อ๋อ ข้างล่าง
ๆนี่ครับนี่คือนี่คือตัวนี้กับตัวนั้นนี่คือเป็นซีรีส์ครับ
อ๋อ นี่นะคะเขามีลายให้นะคะ มีหกลายนะคะ เป็นลายเสือลายภาพแบบอย่างนี้นะหกมิติ นี่ค่ะ มีลายแบบนี้ให้เราเลือกด้วยนะคะ นี่คือตัวอย่างเขานะคะ ลายประตูเป็นปลาญี่ปุ่นด้วยนะคะ
คือ แล้วก็ตัวนี้เป็นแค่ตัวอย่างเพราะว่าสั่งพิมพ์ได้ตามต้องการ
อ๋อ แล้วก็ you can make them paint for you what you want ด้วยนะ ที่นี่สั่ง paint ได้นะคะ ประตู นี่นะคะ
Yeah, I like it.
อือฮึ นี่นะคะ อ้าว คุณสุธี ใช่ไหมอ๋อสวัสดีค่ะ คุณสุธีนะคะ นักออกแบบบ้านของเรานะคะ จะมาคุยกับคุณคริสค่ะ โอเค เดี๋ยวให้เขาคุยกันก่อนนะคะ กับคุณคริสก่อน นี่นะคะเอ่อลายกระเบื้องของเอ่อ S S C P ใช่ไหม
เอส พี ซี ครับ
เอส พี ซี นะคะนี่ค่ะ เราก็ถูกใจไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยดูกันที่หลังนะคะ ตอนนี้เราก็แบบว่าดูก่อนนี่ค่ะ ที่ว่าเป็นลังๆนะคะเขาก็จะมีหลายลายนะคะ นี่ค่ะ มี มีหลายๆ หลายๆลายเลยนะคะ อืม นี่คือโซดานะคะ เขาเห็นถุงไก่นะคะ เขาไม่ได้กินมาหลายวันแล้ว ดูค่ะเขานั่งสวยนะคะ นั่งสวยเพื่อจะขอกินนะคะ แล้วก็ลุงคริสก็ยืนเป็นสตัมแมนนะคะ <laughs> ก็ไม่ให้โซดาสักทีนะคะ แกล้งอย่างนั้นแหละ ดูโซดานั่งสวยแล้วทำขวดน้ำล้มด้วย
Not fair, eh? Okay.
พอดีเราไปซื้อมาให้เขาค่ะ เพราะว่า มันเป็นไก่อบแห้งค่ะ เขาจะชอบมาก มันเป็นเหมือนคุกกี้ ของด็อกนะคะ ดู <laughs> นั่งห่างยาว นี่ลุงคิดบอกให้หมอบก็หมอบนะคะ นางทำได้ทุกอย่างเพื่อไก่อบค่ะ